ที่จังหวัดนครนายกคุณผู้ชมฮะมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับขี่รถจักรยานยนต์นะตามหลังรถกระบะแล้วก็ปรากฏว่าเนี่ยนะครับ รถกระบะเนี่ยเขาบรรทุกเหล็กมาลักษณะเป็นเหล็กเส้นเนี่ยมันโผล่มาจากท้ายรถ หนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยถูกเหล็ก นะที่โผล่มาคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เสียบทะลุเลยฮะ
อื้อฮือ
เรียกได้ว่าแทงเข้าที่เบ้าตาแล้วก็แก้มซ้ายเนี่ย2 รูนี่นะครับนี่เหล็ก2เส้นนี่นะ เสียชีวิตคาที่เลยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสุวรรณสอนนะครับ เส้น นครนายกรังสิตขาขึ้นองครักษ์จังหวัดนครนายกมีรถจักรยานยนต์ผู้ตายเนี่ยล้มอยู่ผู้เสียชีวิตชื่อนายวันลบเนตรสว่างอายุ 45 ปี ถูกเหล็กที่ยื่นออกมาท้ายรถกระบะเนี่ยคุณผู้ชมฮะแทงเข้าไปที่เบ้าตาแล้วก็ที่แก้มข้างซ้ายนะครับ โดยรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งมีอุปกรณ์อยู่ที่ท้ายรถเห็นบอกว่าเป็นเหล็กที่เอาไว้ประกอบนั่งร้านแล้วก็มีเหล็กเส้นเนี่ยยื่นโผล่ออกมา2เส้นเขาบอกว่ามีการเอาผ้าแดงเนี่ยผูกไว้ด้านท้ายนี่อย่างที่เห็นนี้ นี่นะ นี่เหล็กนี่คือผู้ตายเนี่ยขี่มาชนเหล็กจนเหล็กงอเลยคุณผู้ชมดูสิฮะ
อื้อฮือ
เหล็กงอเลยฮะชนแรงขนาดไหน
ค่ะ
นี่นะครับ
โอ้โฮแล้วนี่นะคนขับรถกระบะเขาก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าเขาเดินทางมาพร้อมกับลูกน้องค่ะมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกจะออกไปสำรวจแหล่งก่อสร้างปั๊มน้ำมันแหละมาถึงร้านอาหารข้างทางก็ชะลอรถเพื่อจะแวะทานข้าวแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็วชนเข้าไปกับเหล็กประกอบนั่งร้านที่เขาบรรทุกอยู่ท้ายรถมานะคะ
ครับ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงคนขับรถกระบะเล่าเหตุการณ์ค่ะ
รถก็วิ่ง40 50เรื่อยๆครับ
อืม
ก็มาเจอร้านนี้เปิดค่อยนู่นเปิดไฟเลี้ยวตอนนู่นอ่ะค่อยเลาะมาเรื่อยๆ20 30เรื่อยๆแล้วก็มาชะลอตรงเนี้ยแล้วก็อยู่นี่เลย
มอไซค์ก็ตามหลังมา
ครับเขาบอกว่าแซงคนนั้นมาแล้วก็โยกขวา
อ๋อแล้วมัน
ไม่เห็นได้ยินเสียง
อืม
ได้ยินที่มอเตอร์ไซค์กันเองไม่รู้แล้วก็เปิดประตูมาดูก็เป็นลักษณะนี้ครับ
อ๋อ
อืม
นี่นะครับ
จะไปทำงานออฟฟิศ
ก็คงจะไม่ทันได้เห็นนะยังไงแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ค่ะ
ออกจาก